ตนตรัยทั้งสาม
ครับ
พร้อมทั้งกล่าวอนุโมทนาในผลบุญครั้งยิ่งใหญ่กับเจ้านาคทั้งสองที่ได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่กันในครั้งนี้
ครับผม
จะมีเจ้านาควิรัตจินดามั่งที่นั่งขวามือนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ โอ้ครับ
แล้วก็เจ้านาคธรรมนูญสารเวก
ครับผม
เป็นบุตรชายของพ่อ ดอนแม่วรรณาจินดามั่งและก็บุตรชายของพ่อวันชัยแม่อาภาพรสารเวก
นคร ครับผมแหมผมนึกว่านครสวรรค์ อาภาพรแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> นะครับวันนี้นะฮะผมทศพล หิมพานต์นะครับแล้วก็ที่นั่งอยู่กลางๆนี้ก็คือหมอผู้หญิงนี่คือหมออุทัยรัตน์ธัญการ
ครับ ใช่แล้วครับ
นั่งสูงโปร่งนั่นก็นักแกละเชิญยิ้ม
โอ้ ครับนั่งสง่างามอยู่ตรงนี้เลย
น้องชายณพวงเชิญยิ้มนะฮะน้องชายณพวง
ผม โอ้ยเข้ามาใครก็ทักผิดทักถูกไม่ใช่นะพวงหรอก
ไม่ใช่เป็นน้องชาย
ครับไอ้ที่เห็นทางจอทีวีนะพวงพี่
เนี่ย
นี่พวงน้อง
น้องณพวง
จ้า
นะครับณพวงก็ไปนู่นเลยส่วนมากตอนนี้ก็เราไปหน้าชอยหน้าม่าน
ใช่ครับผม
นะครับนักแกละก็
ก็
ทำขวัญ
ใช่ก็คนแต่ก็ศิลปินเหมือนกันนี่แหละเนาะแต่คนละทาง
ครับนานๆก็ไปรวมเล่นตลกกันสักทีว่างั้นเถอะนานๆก็ไปรวมกัน
ใช่แล้วครับ ครับผม
นะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาทำขวัญนาคก่อนจะออกพรรษานี่ประมาณ3วันเนาะ
โอ้อีกไม่กี่วันเอง
3-4 วัน
ครับ
เจ้านาคก็บวชก่อน
โอ้ยก็น่าปลื้มใจการบวชเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ในการบวชเนี่ยไม่เป็นไรจะเข้าพรรษาจะออกพรรษาอยู่ที่ความพร้อม
นะความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ
อยู่ที่ความพร้อมนะฮะ
ครับ
นางเล่ายำบรรยาย ฝันดีหรือร้ายครั้งนี้ จะมีเหตุใด ใจไม่ดี พาไปหาหมอที่พี่ท่าน
ได้ฟังความฝันแน่ของภรรยา ผัวเองก็มาครุ่นคิด ฝันดีหรือร้าย ยังข้องจิต ผัวเองก็คิดไว้วันแน่ จึงบอกเมียสาว อย่าช้า ฝันว่ายังไงนะแม่มึงเอ้ย
ฉันฝันว่าได้แหวนเพชรวงเป็นทองเป็นของมีค่าสวยงามมากเลยจ้ะพี่จ๋า
จ้า
ตื่นขึ้นมาน้องไขว่คว้าแต่แหวนไม่ได้หายไปแล้วนะสิพี่
เอ้าก็มันนี่แสดงว่าหลงไหลแหวนวงงามวงนี้มากละสิเนี่ย
อยากได้จังเลยจ้ะพี่จ๋า
ตายมันเป็นความฝันมันไม่ใช่ความจริงก็ย่อมหายไปธรรมดาจะหาตรงไหนได้แล้วแม่เอ้ย
มันสวยมากเลยนะพี่นะ
แสดงว่าชื่นชอบหลงไหลแล้วสิเนี่ยเนาะ
อยากได้จ้ะพี่
โอ้โหเรามาปรึกษาหารือกันสองคนจะรู้ไหมว่าจะได้ข้อสรุปเนื้อว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
นั่นน่ะสิพี่
เอาอย่างนี้ ฟังนะแม่นะ จึงบอกเมียสาวอย่าช้า ไปให้โหรา ทำนาย ไปให้โหราทำนาย ถึงบ้านโหนแกละ เล่นเล่าความบอกไป
โหนบอกยังทายไม่ได้หรอกท่าน
อะไรนะ
ยังทายไม่ได้ หรอกท่าน
ทำไม
จะต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ยังไงนี่
ครู เขา ได้สอนบอกตน สำคัญเลยนะ เรื่องค่ากำนน
โอ้โห
เป็นตำราโหรผมนั้น อยากจะให้ผมทายทำนายทัก
มันละจะ แพงมากกันไหม
ดูสีหน้าสับสน กังวลใจ
แล้วมันจะแพงมากไหม กันแล้วนั้น
ค่าครูผมจะแพงไม่แพง
แน่
ค่าครูผมจะแพง ไม่แพง
เป็นยังไง
ผมจะชี้แจงแจ้งใจ
มันเท่าไหร่แล้ว
เอาให้มาเหอะ แล้วแต่จะให้
แน่
เท่าไหร่ผมก็ทาย ให้ท่าน
อย่างนั้นอย่างนั้น
20 50หรือจะหยิบแบงค์ร้อย
ฮะ
20 50หรือจะหยิบแบงค์ร้อยตามใจ ถ้าจะปล่อย แบงค์พัน
โอ้โห แล้วแต่เท่าไรก็ได
แล้วแต้่โอ้ย
นี่คุณพ่อเดินเอามาให้เองเลย
ขอบคุณคุณพ่อวันชัยนะครับโด
ฮะ ครับ
ครับผม
คุณพ่อวันชัยเอามาให้เลย100
อยากจะรู้ว่าความฝันครั้งนี้เป็นเช่นไร
มันกังวลอยู่ในใจไง
ไม่ใช่ปัญหาเลยนี่ค่ากำนนค่าครูของโหนแกละเดี๋ยวจะทำนายทายทัก ให้กระจ่างใจอะไรคืออะไรกันแน่
ดูซิว่าแม่ฝันว่าได้แหวนเพชรวงงามอะไรมันจะเกิดขึ้น
แสนนา สงสาร มาน ดา โศกา นักเอ่ย ยามจะคลอดเอยลูกรัก เอยยอดสงสาร โอ้ย โอ้ย
เป็นอะไรแล้วแม่
ฉันปวดท้องเหลือเกินจ้ะพี่จ๋า
อ้าวมัน9 เดือนแล้วเหรอ
มัน9 เดือนแล้วจ้ะพี่
ตายแผลท้องจะกินแบงประเดียวเนี่ยนะ
จ้า
9 เดือนซะแล้ว
9 เดือนแล้วพี
ตายจะไม่กุนเนยแล้วมาปวดอะไรแดดเปรียงๆอย่างนี้
่ โอ้ ย
ใจเย็นๆดูอาการไปเรื่อยๆก่อนมันอาจจะปวดเตือนเฉยๆก็ได้นะแม่นะ ทนเอาหน่อยแม่จ๋า
นาย จะทุกข์ ถึง ชีวิต
ได้ยินเมียร้องโถน้องรัก สามีก็ชัก ใจเสียง ลงนั่งประคอง มองเมีย แม่โหยระเหีย ร้องไห้ จะไปตามหมอ หรือเงินก็หมด
อ้าว
ค่าเรือค่ารถ ไม่มี
มีปัญหาแล้ว
ให้ร้อนใจ ดังไฟมาจี้ ให้ร้อนใจ ดังไฟมาจี้ มีใคร หนอมีใครช่วยมั่ง
แล้วจะ มองใคร ทางซ้ายขวา
ทำยังไง
จะเวทนาตอนนี้ จึงเอ่ยถามย้ำอีกที ว่าพี่วันชัยแกพอจะมีเงินใหม่
นี่ขยับมาแล้วนนโอ
อ๋อ้ไกล
ยเท่าไรก็ได้
ครับผม
ไม่ได้กะได้เกณฑ์
เท่าไหร่ก็ได้เนาะ
แล้วแต่ศรัทธาจะให้20แล้วก็ไป
โอ้20 บาทก็ไปเหรอ
ไปจ้า
20 บาทนี่ไปยังไง
20เดินไป
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงแล้ว
นั่นเชีย
แล้วถ้า50อ่ะ
50ปั่นจักรยาน
โอ้แล้วถ้า100เนี่ยเอา
นี่ได้มา100
ขาไปยังไงนะ
มอไซค์รับจ้าง
<laughs> แล้วถ้า 200
ถ้า 200เนี่ยมอไซค์ไปกลับ
เอาแล้วถ้า300
300กระบะเก่า
แล้ว400ล่ะ
กระบะใหม่
แล้วถ้า500เลย
เก๋งป้ายแดงน้ำมันเต็มถังแอร์เย็นเฉียบ
แล้วแต่นะรถอะไรเราก็ไปทางนั้นนะ
ไปทางนั้นแหละ
ดูสิ
ยายแกละจ๋าคุณยายแกละ
เสียงใครมาเอะอะโวยวายกันวะนะ
แม่ เอาอย่างนี้นะแกละเอ้ย
เอายังไงครับ
คนแก่70ขึ้นเนี่ยคางจะยานนิดนึง
โอ้นี่คางจะต้องยานเลย
ต้องยานหน่อย ยายแกละจ๋าคุณยายแกละ
เดี๋ยวจะลอง
ดูนะได้เปล่านะ เสียงใครมาเอะอะโวยวายกันวะนะ
พอได้พอได้แต่ว่าตาเหลือกอีกนิดนึง
ตาเหลือกอีก
ตาต้องห้อยๆหน่อย
ปากห้อยยังตาเหลือกอีกเหรอ
จ้า
นี่แกดูฉันนะเดี๋ยวดูมันจะดู
ยายแกละจ๋าคุณยายแกละ
โอ้ เขาฮูเฮ่ทำไมอ่ะ
อุ้ยเอาให้แก่ๆหน่อยกันแล้วกัน ยายแกละจ๋า
เสียงใครมาเรียกยายอยู่หน้าบ้านวะนะ
อุ้ยอยู่บ้านพอดีเลยฉันเองจะยาย
ไอ้ฉันน่ะมันใครกันละเว้ย
ทศพลจ้ะ
อ้าวพระทศพลนี่เอ็งมีธุระอะไรกับยายอะลูกฮะ
ยายจ๋านี่แม่วันนาแล้วก็แม่อาภาพรเขานอนปวดท้องร้องให้ระงมพรมไพรนะคุณพ่อดอนและพ่อวันชัยเขาจ้างให้ฉันมาตามยายไปทำคลอดนะจ๊ะ
เอาเดี๋ยวแม่วันนากับแม่อาภาพรสองท้องเลยเหรอเนี่ย
สองท้องเลย
อุ้ยตายนี่ยายตกข่าวไปได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็รู้จักเขาดีเลยทั้งสองท้องเนี่ย
รู้จักแม่วันนากับแม่อาภาพรเป็นอย่างดี
ปะโถเอ้ยสนิทกันเลยลูกเอ้ย
เอ้ารู้จักกันดีเลยไง
โอ้ยรู้จักกันดี
ไปรู้จักเขาได้ยังไง
ยายไปยืมตังค์แกเรื่อยละ
ยืมถึงบ้านหมี่เลย
ไหนๆมาแล้วเตรียมไว้ 2,000 นะ
นี่ว่างไหมวันนี้ไปทำคลอดให้หน่อย
โอ้ดีนะเอ็งมาทันไม่งั้นไม่เจอยายหรอกไอ้หนู
นี่ช้าๆไม่ทันแล้ว
โอ้ยไม่ทันแล้ว
ไปทำคลอดที่อื่น
เพื่อนชวนไปเล่นไพ่ตองนะ
ที่เจ็บหน่วงทวงเหนียว เสียวท้องน้อย หน้าแม่มอย คิ้ว ขมวด ปวดเหลือประมาณ
มันไกลแล้ว
ยายจ๋าทำไมไม่คลอดสักทีละยาย
มันยังติดขัดอยู่อีกนิดเดียวลูกเอ้ย
ติดขัดอะไรละยาย
มันจะติดขัดอะไรนั้นต้องไปถามแม่วันนาเขาแม่อาภาพรเขาดูแล้วนะ มันติดอะไรไม่รู้อ่ะเราเอ้ย
โอ้ยายจ๋ายายจ๋า จงมา นั่ง ใกล้ใกล้ เอามือประคองหลานไว้ ยายช่วย
ทนหน่อยนะลูกนะเอ้ยเอา
โอ้
หายใจลึกๆลูกเอ้ยไม่ต้องพะวงไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นนะ
จะทนไม่ไหวอยู่แล้วยาย
เอา หายใจลูกหายใจลึกๆนะกลั้นหายใจเอาไว้ลูกแล้วก็ผ่อนคลายไปตามสบาย ไกลแล้วลูกเอ้ยทนหน่อยเนอะทนหน่อย เอาอีกหน่อยเดียวลูกเอา อยากกินแบงค์
<laughs> เกิดมาก็จะกินแบงค์แหมจริงๆชะ
อยากกินแบงค์ของใครก็ได้อะ
เฮ้ยดูสินะอยากจะกินแบงค์
อยากกินแบงค์
ลองใหญ่เลยแต่ใจเย็นๆเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวจะหาให้โอ้ยใจ
อยากกินแบงค์
เอาอยากจะกินของจังหวัดไหนมีพิจิตรก็มีเพชรบูรณ์ก็มีโคราชก็มี
เอางั้น3 จังหวัดมาเลย
งั้นก็อยากกินเลยกันนะอยากกินเยอะจัง